สวัสดีทุกคนนะครับผม ผมอยู่ที่ทัวร์ LoveAndaman ท่าเรือทับละมุนะฮะ ในส่วนของท่าเรือก็มีการคัดกรองต่างๆ อาหารเช้า ร้านค้า ห้องน้ำ ยืมผ้าขนหนู เช่ากล้อง สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับผม เดินทางมาจากภูเก็ตนะครับผม โดยมีรถตู้ของทัวร์ไปรับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราเดินทางไปหมู่เกาะสุรินทร์ค่ะ ใช้เวลาเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงห้าสิบนาที ถ้ามีคลื่นลมแรงค่ะคุณพี่ขาก็สองชั่วโมงบวกบวกนั่นเองนะคะ
จุดแรกก็ดำน้ำเลยนะครับ ไม่ทันตั้งตัวเลยนะ คือจะดำสามจุดต่อกันเลยนะครับผม เนื่องจากว่าน้ำลงนะฮะ
ที่แจกให้คือ mouthpiece อันใหม่เลย ไม่มีการ reuse นำกลับมาใช้ใหม่นะคะ ใช้เสร็จแล้วคุณพี่นำกลับบ้านหรือว่าทิ้งขยะได้เลย อ่า อ้าปากนะคะ อีกัดนะคะ อู้ หายใจ อา อือ อู้ ไม่ต้องหายใจแรงแบบน้องฝ้ายนะคะ แสดงให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆ ใช้เสียงสัญลักษณ์สามเสียงก็คือ R E U R ก็คืออ้าปาก E ก็คือกัดไปที่ร่องของ mouthpiece U ก็คือปิดปากให้สนิทแล้วก็หายใจออกมา
ว้าว จุดนี้ชาวมอแกนจะเรียกว่าอ่าวแม่ใหญ่นะครับผม เพราะว่าเป็นอ่าวที่ใหญ่ที่สุดนะ ก็จะเน้นไปทางปะการังนะครับผม สีสวยมากเลย หลากหลายสีสันนะฮะ ส่วนปลาจะเป็นปลาตัวเล็กๆนะครับผม แต่อยู่เป็นฝูงนะ จุดที่สองนะครับผม อ่าวนีโม่ สวยงาม
เราต้องลบภาพที่เราดูหนังนีโม่ว่ายตามหาพ่อก่อนนะคะคุณพี่ นีโม่เขาจะอาศัยอยู่ในกอดอกไม้ทะเล เขาจะไม่ว่ายมาตรงผิวน้ำนะคะคุณพี่ เขาจะตัวเล็กๆสีส้มขาวเหมือนในการ์ตูนเลย
จุดสุดท้ายของวันนี้นะครับผม ก็คืออ่าวบอนนะ จะอยู่ตรงหน้าหมู่บ้านมอแกนนะครับผม เห็นหมู่บ้านไหมไกลๆนู่น ซูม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  คือเรามาจากจุดที่สองไม่ไกลนะฮะ ตรงนู้น ของว่างนะครับ ชอบมากเลยบุฟเฟ่ต์เป๊ปซี่ ลืมถ่ายน้ำให้ดู ใสไหม ใสมาก ข้างล่างก็คือเป็นพื้นทรายนะฮะ จุดเด่นของที่นี่ก็คือจะเป็นปะการัง เป็นปะการังที่ทับซ้อนกันเป็นชั้นๆนะฮะ เราจะไปทานข้าวที่จุดนั้น จุดนี้จะเป็นเขตอุทยานแห่งชาตินะฮะ อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็เล่นน้ำหน้าหาดได้ ฟิง รู้สึกว่าทริปนี้ผมจะกินเยอะกว่าทริปอื่นๆนะ เพราะว่าดำน้ำสามจุดเหนื่อยมากนะฮะ อาหารเขาก็จะเป็นบุฟเฟ่ต์นะครับ เป็นแบบราดข้าวอะนะ อีกโซนหนึ่งก็จะเป็นโซนน้ำผลไม้แล้วก็ขนมนะฮะ มีไอติม มีส้มตำด้วยนะ อาหารจะเป็นไก่ทั้งหมดเลยนะครับผมสำหรับคนไม่กินหมู คนไม่กินเนื้อก็ไม่ต้องห่วงเรื่องนี้นะครับ อาบน้ำกันเถอะ อาบน้ำกันเถอะ ว้าว โอ้โห โอ้โห เราอยู่ที่เกาะสุรินทร์ใต้นะครับผม คือเกาะสุรินทร์เนี่ยเขาก็จะมีสองฝั่งนะ เหนือกับใต้นะครับ เล่นน้ำได้นะฮะ มีปลาตรงบริเวณชายฝั่งด้วยนะครับผม คือโปรแกรมจะขึ้นอยู่กับสภาพอากาศนะครับผม ฉะนั้นเวลามาเที่ยวไทม์ไลน์เราก็จะไม่เหมือนกันนะ เรือเขาค่อนข้างนั่งสบายนะครับผม มีห้องน้ำในเรือด้วยนะ ใครสนใจทริปเกาะสุรินทร์ก็สามารถจองได้ที่ Shopee หรือว่าแฟนเพจทัวร์ได้เลยนะครับผม โอ้ ลิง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  มีบ้านด้วยนะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพญาวานอนพญาวานอน
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูวิถีชีวิตของชาวมอแกนข้างบนกันนั่นเอง วันนี้บนเรือของเรามีชาวมอแกนสองคนก็คือน้องดอนยกมือค่ะที่มาทำงานกับ LoveAndaman นะคะ แล้วก็น้องตอนเหลาที่เสิร์ฟน้ำเสิร์ฟส้มตำให้เราด้านบนที่ตักไอติมนะคะ
จุดสุดท้ายก็คือหมู่บ้านมอแกนนะครับผม บริเวณตรงนี้จะเป็นโรงเรียนนะฮะ คุณครูที่นี่ก็จะเป็นคุณครูอาสานะครับผม มาสอนเด็กๆชาวมอแกนนะ ท่านใดสนใจก็ลองหาข้อมูลดูได้นะครับ เจ้าเหมียว ชาวมอแกนจริงๆแล้วก็คือชาวโปเตมาเลนะครับผมที่ล่องเรือมาจากคาบสมุทรมาลายูนะ สมัยก่อนเขาจะอาศัยอยู่บนเรือกาบังนะครับผม การหาปลาของชาวมอแกนเนี่ยก็จะเป็นวิธีดั้งเดิมนะครับ ก็คือการแทงปลานั่นเอง เพราะว่าเขาต้องการดำรงชีพเท่านั้นนะครับ ไม่ได้ค้าขายนะ ซึ่งรายได้ของเขาเนี่ยจะมาจากการขายของ handmade นะครับ เขาก็จะเอาไว้ซื้อข้าวสารเวลาหน้า low season นะครับ ทัวร์ปิดนะ ชาวมอแกนไม่มีศาสนานะครับผม ส่วนภาษาจะเป็นภาษาพูดไม่มีภาษาเขียนนะ โดยนามสกุลของเขาเนี่ยก็คือกล้าทะเล ซึ่งได้พระราชทานจากสมเด็จย่ารวมไปถึงอ่าวที่เขาอาศัยอยู่ด้วยนะ ภายในชุมชนนอกจากชาวมอแกนแล้วยังมีแมวแล้วก็ไก่ที่ค่อนข้างเยอะนะครับ มีร้านขายของชำด้วย
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณหรือยัง ขอบคุณก่อน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ มันมันมันหยิบเลยค่ะ น้องฝ้ายขอเป็นตัวแทนของบริษัท LoveAndaman นะคะ ขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะคะ ที่มาเที่ยวกับเลิฟในวันนี้นะคะ
พอจบทริปก็จะมีรูปที่ระลึกไว้ให้เราเลือกซื้อกลับบ้านนะครับผม มีอาหารเย็นให้ด้วย ทั้งกระเพาะปลาผัดหมี่ผลไม้ และที่ผมชอบที่สุดก็คือไอติมกะทิสดนะครับ
เดินทางปลอดภัยค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
จะเป็นเซตอาหารที่ดาราชอบถ่ายรูปลง ไอ จี นะฮะ ประมาณนี้เลย มาดูกันว่าได้อะไรบ้างนะครับผม คือไม่ได้กินในน้ำนะ ถ่ายในน้ำก็จริงแต่มากินข้างบนนะฮะ เป็นชุดเบรคฟาสต์สองชุดนะฮะ สลัด ซีเรียล นม น้ำส้ม น้ำมะนาวหรือสับปะรดไม่แน่ใจนะ แล้วก็ผลไม้กับขนมปังครัวซอง ผมพักที่ Crest Resort and Pool Villa นะครับผม พิกัดจะอยู่ที่หาดไตรตรังนะ ใกล้ๆกับหาดป่าตองนะครับผม ห้องพักค่อนข้างหรูหรานะครับผม มีอ่างอาบน้ำ มีอาหารเช้า ฟิตเนส สปา สระว่ายน้ำ kids club และโซนต่างๆ มากมายเลยนะครับ ผมเดินทางมากับ Air Asia นะครับผมจากดอนเมืองมาลงที่ภูเก็ตนะฮะ เช่ามอไซค์จากร้านในยางมอเตอร์นะครับ นัดรับส่งที่สนามบินนะฮะ คำว่าความสุขนั้นแต่ละวัยไม่เหมือนกันนะฮะ ตอนนี้ความสุขของคุณอาจคือการได้เล่นกับเพื่อน การได้รับน้ำใจจากคนรอบข้าง การนอนอยู่บ้าน หรือจะเป็นการออกเดินทางนะฮะ และนี่ก็คือไดอารี่ของผม และของคุณล่ะ